ครับ สวัสดีครับ ก็จะมาพูดให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ชีวิตนะครับทำงานนะครับ ในแต่ละวันนะครับ โลกใบนี้นะครับไม่ได้มีเฉพาะแสงแดดสายรุ้งลมเย็นๆนะครับ แต่โลกใบนี้เต็มไปด้วยสถานการณ์ที่โหดร้ายนะครับ เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงนะครับ แล้วก็สถานการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะซัดเรานะครับ ให้ล้มลงและกองอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเรายอม แพ้และไม่ลุกขึ้นมา มันก็จะไม่มี ปาฏิหาริย์ใดๆนะครับ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญของคนสำเร็จนะครับ ทุกอย่างเลยในโลกใบนี้ก็คือความอดทน และบางครั้งเนี่ยผู้ชนะก็ไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าคนสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่บนเวที ในขณะคนอื่นเนี่ยถอดใจกันไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีใครอีกแล้วนะครับที่จะซัดเราหนักไปกว่า ชีวิตนะครับ แต่ที่แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราหมัดหนักมากแค่ไหน มันอยู่ที่เราทนรับหมัด หนักได้แค่ไหน โดยไม่ยอมแพ้ และจะรับมันได้มากแค่ไหน โดยไม่ถอดใจ เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่เราจะได้รับชัยชนะนั้นมานะครับ ก็ฝากให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ อดทนสู้ๆในทุกๆเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิต ขอบคุณครับ สวัสดี